สิทธิประโยชน์จากการใช้งาน Application Youpik สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่ที่ MA DEE Channel นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งาน Application Youpik สำหรับครั้งนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของสิทธิประโยชน์ สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ที่ติดตั้ง Application Youpik นะครับจะมีตำแหน่งอยู่ สี่ ตำแหน่ง คือ แอล ศูนย์ แอล หนึ่ง แอล สอง และ แอล สาม แอล ศูนย์ แอล ศูนย์ คือผู้ที่ลงทะเบียนโดยใส่รหัสคำเชิญเรียบร้อยแล้ว จากการดาวน์โหลด Application Youpik จากลิงก์คำเชิญของผู้ชักชวน ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ฟรีสิทธิประโยชน์ก็คือข้อที่หนึ่ง ในการซื้อสินค้าด้วยตนเองจะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นสินค้าที่หนึ่งมีเงินคืนที่แจ้งไว้ สิบห้า บาท เราจะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้า บาท คือ สิบห้า บาท ข้อที่สอง ในกรณีที่เราแชร์ลิงก์สินค้าลงในโซเชียลมีเดียหากมีผู้สั่งซื้อสินค้าชิ้นนี้จำนวน หนึ่งร้อย คน และสินค้าชิ้นนี้มีเงินคืนที่แจ้งไว้ สิบห้า บาท เราจะได้รับเงินคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้า บาท คือ สิบห้า บาท เป็นจำนวน หนึ่งร้อย คน คนละ สิบห้า บาท หนึ่งร้อย คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท และลิงก์สินค้าที่เราแชร์ไว้นั้น อาจจะมีคนสั่งซื้ออย่างต่อเนื่องและเราก็จะสามารถที่จะแชร์ลิงก์สินค้าอื่นๆได้ ก็จะเป็นผลทำให้เรามีรายได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่ง แอล หนึ่ง ในการปรับตำแหน่งจาก แอล ศูนย์ เป็น แอล หนึ่ง สามารถทำได้โดย หนึ่ง ซื้อสินค้าอย่างน้อยหนึ่งชิ้นหรือ สอง ชักชวนเพื่อนอย่างน้อยหนึ่งคน เท่านี้ท่านก็สามารถที่จะขึ้นเป็นตำแหน่ง แอล หนึ่ง ได้แล้ว สิทธิประโยชน์ของตำแหน่ง แอล หนึ่ง มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ในการซื้อสินค้าด้วยตนเองจะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่น สินค้าชิ้นหนึ่งมีเงินคืนที่แจ้งไว้ สิบห้า บาท เราจะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้า บาท คือ ยี่สิบเอ็ด บาท เราได้รับเงินคืน ยี่สิบเอ็ด บาท ข้อที่สอง ในกรณีที่เราแชร์ลิงก์สินค้าลงในโซเชียลมีเดีย หากมีผู้ซื้อสินค้าชิ้นนี้จำนวน หนึ่งร้อย คน และสินค้าชิ้นนี้มีเงินคืนที่แจ้งไว้ สิบห้า บาท เราจะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้า บาท คือ ยี่สิบเอ็ด บาท ซื้อร้อยคน คนละ ยี่สิบเอ็ด บาท ก็จะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อย บาท และลิงก์สินค้าที่เราแชร์ไว้นั้น ก็อาจจะมีคนสั่งซื้ออย่างต่อเนื่อง และเราก็สามารถที่จะแชร์ลิงก์สินค้าอื่นๆได้อีกด้วย ก็จะเป็นผลทำให้เรามีรายได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่ง แอล สอง ในการปรับตำแหน่งจาก แอล หนึ่ง เป็น แอล สอง สามารถทำได้โดย หนึ่ง มีลูกทีมที่แนะนำตรงอย่างน้อย สิบห้า คน ไปชักชวนคนอื่น ไปชักชวนเพื่อนอย่างน้อย สิบห้า คน ให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน Youpik ข้อที่สอง มีลูกทีมที่มีการแนะนำกันต่อไปต่อไปต่อไป ที่เรียกว่าชุมชนอย่างน้อย แปดสิบห้า คน ข้อที่สาม มีคอมมิชชั่นสะสมอย่างน้อย ห้าร้อย บาท สิทธิประโยชน์ข้อที่หนึ่งเลย หนึ่ง ในการซื้อสินค้าด้วยตนเองจะได้รับค่าคอมมิชชั่น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่น สินค้าชิ้นหนึ่งมีเงินคืนที่แจ้งไว้ สิบห้า บาท จะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้า บาท คือ ยี่สิบเอ็ด บาท และเช่นเดียวกัน หากเรามีการแชร์ลิงก์สินค้าลงในโซเชียลมีเดีย แล้วมีผู้ซื้อสินค้าจำนวนนี้ หนึ่งร้อย คน อาจจะมากกว่า และสินค้าชิ้นนี้มีเงินคืนที่แจ้งไว้ สิบห้า บาท เราจะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้า บาท คือ ยี่สิบเอ็ด บาท เป็นจำนวน หนึ่งร้อย คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อย บาท และก็เช่นเดียวกันนะครับ ลิงก์นี้ก็จะยังอยู่ตลอดไป เมื่อไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อมีคนมา มากดลิงก์นี้เพื่อสั่งซื้อสินค้า เราก็จะได้คนละ ยี่สิบเอ็ด บาท ถ้าถ้าเงินคืน สิบห้า บาทนะครับ สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้า บาท ก็คือ ยี่สิบเอ็ด บาท สินค้าแต่ละตัวจะมีเงินคืนไม่เท่ากัน แต่จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินคืน ข้อที่สาม ทุกคนที่อยู่ในชุมชนของเราไม่ว่าจะแนะนำตรง หรือมีการแนะนำกันอย่างต่อเนื่อง เราจะได้ค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุกคนที่อยู่ในชุมชนของเราเนี่ยเมื่อมีการซื้อสินค้า หรือมีการแชร์สินค้าไปให้คนอื่น แล้วเขามีรายได้ เราจะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทีมงานทั้งหมดเลย เช่นเรามีทีมงานทั้งหมด สามพัน คน แต่ละคนมีรายได้ต่อเดือนคนละ ห้าร้อย บาทสมมุตินะครับ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าร้อย บาท คือ เจ็ดสิบห้า บาท มีทั้งหมดกี่คนครับ สามพัน คน เอา เจ็ดสิบห้า คูณ สามพัน เข้าไป เป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นี่คือรายได้ จาก ชุมชนซื้อสินค้า ตำแหน่งที่สี่ แอล สาม ในการปรับตำแหน่งจาก แอล สอง เป็น แอล สาม สามารถทำได้โดยข้อที่หนึ่ง มีลูกทีมที่แนะนำตรงไม่จำกัด ข้อที่สอง มีลูกทีมที่มีการแนะนำกันต่อๆไปที่เรียกว่าชุมชนอย่างน้อย ห้าร้อย คน ข้อที่สาม มีคอมมิชชั่นสะสมอย่างน้อย แปดร้อย บาท ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ หนึ่ง ในการซื้อสินค้าด้วยตนเอง จะได้รับค่า คอมมิชชั่นหรือเงินคืน หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมยกตัวอย่างสินค้ามีเงินคืน สิบห้า บาท หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้า บาทคือ ยี่สิบเอ็ด บาท ข้อที่สอง ในกรณีที่เราแชร์ลิงก์สินค้าในโซเชียลมีเดีย หากมีผู้ซื้อสินค้าชิ้นนี้จำนวน หนึ่งร้อย คน และสินค้าชิ้นนี้มีเงินคืนที่แจ้งไว้ สิบห้า บาท เราก็จะได้รับเงินคืน ร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้า บาท ก็คือ ยี่สิบเอ็ด บาท เอา ร้อย คนคูณเข้าไปก็ สองพันหนึ่งร้อย บาท และลิงก์สินค้าที่เราแชร์ไว้ก็จะอยู่อย่างนั้น เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อมีคนมากดซื้อ เราก็จะได้ เงินคืนทุกครั้งไป ข้อที่สาม ทุกคนที่อยู่ในชุมชนของเราไม่ว่าจะแนะนำตรง หรือมีการแนะนำกันอย่างต่อเนื่อง เราจะได้ค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทีมงานทั้งหมดเลย เช่นเรามีทีมงานทั้งหมด สามพัน คนเนี่ย แต่ละคนมีรายได้ต่อเดือน ห้าร้อย บาท สมมุตินะครับ ห้าร้อย บาท เราจะได้ค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าร้อย บาท คือ เจ็ดสิบห้า บาท มีทั้งหมด สามพัน คนคูณเข้าไป เจ็ดสิบห้า คูณ สามพัน สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท คือค่าคอมมิชชั่นที่เราจะได้รับจากทีมงานของเรา สิทธิประโยชน์ในการเปลี่ยนสถานะลูกทีมที่แนะนำตรง ข้อที่หนึ่ง กรณีลูกทีมที่แนะนำตรงขึ้นตำแหน่ง แอล สอง จาก แอล หนึ่ง ขึ้นเป็น แอล สอง เราจะได้ค่าคอมมิชชั่น สี่พัน บาทต่อคน ขึ้น หนึ่ง คนได้ สี่พัน บาท สอง คนคูณ สอง เข้าไป สิบ คนคูณ สิบ เข้าไปเป็น สี่หมื่น นะครับ ได้คนละ สี่พัน บาท ร้อยคน สี่แสน ประมาณนี้ สอง กรณีที่ลูกทีมที่เราแนะนำตรงขึ้นตำแหน่ง แอล สาม จาก แอล สอง เป็น แอล สาม เราจะได้ค่าคอมมิชชั่น สองหมื่น บาทต่อคน ขึ้น หนึ่ง คนได้ สองหมื่น บาท สอง คนได้ สี่หมื่น สองร้อย คนได้ สี่ล้าน เพราะฉะนั้นยิ่งแนะนำเยอะๆ แนะนำตรงเยอะๆ ส่งลิงก์ ไปให้เพื่อนสมัคร ซึ่งสมัครฟรี Application Youpik สมัครฟรี นะครับ แล้วเขาขึ้นตำแหน่งจ่ายเลยครับ คนละ สี่พัน หรือ สองหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง ขึ้น แอล สอง ได้ สี่พัน ขึ้น แอล สาม ได้ สองหมื่น สิทธิประโยชน์ต่างๆดังกล่าวที่เราจะได้รับนั้นไม่จำเป็นต้องรักษายอด ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อสินค้ามากักตุน ไม่จำเป็นที่ต้องลงทุนจำนวนมาก เพียงแค่เราซื้อสินค้าที่จำเป็น เอามาใช้ในครัวเรือน จากแอปพลิเคชัน Lazada ผ่าน Application Youpik เพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเท่านั้นเอง เราจะ เกิดเรารายได้ของเราจะเกิดขึ้นทันที ถ้าเราซื้อ ผ่าน Application Youpik ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดและติดตั้งได้ฟรี สำหรับท่านใดที่ยังไม่มี Application Youpik สามารถที่จะกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง ศึกษารายละเอียดและสามารถติดตั้ง Application Youpik ได้ฟรี วันนี้ก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้ติดตั้ง Application Youpik ฟรีและมีรายได้ สวัสดีครับ